Asia Plus สรุปหุ้นเด่นวันนี้ หาหุ้นราศีจับรับบาทอ่อน ตลาดหุ้นไทยขึ้นติดกัน เจ็ด วัน ทำจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด เดือน ใกล้แตะระดับ หนึ่งพันสามร้อย จุดเต็มที รับปัจจัยภายนอกผ่อนคลาย และปัจจัยการเมืองในประเทศที่ดูดีขึ้น ซึ่งมองว่าเซ็ตมีโอกาสปรับขึ้นต่อได้ จากนโยบายกระตุ้นทั้งการคลังการเงิน กลยุทธ์ชอบหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวที่เตรียมเข้าสู่ช่วง high season ในช่วงปลายปี Golden Week สัปดาห์แรกไตรมาส สี่ เสริมแรงกับค่าเงินบาทที่มีโอกาสอ่อนค่า ดังสถิติในอดีต สี่ ปีที่ผ่านมา หุ้นกลุ่มท่องเที่ยวมักขึ้นเด่นกว่าใครๆ ในเดือนกันยายน หกสิบแปด มีค่าเฉลี่ยบวก สองจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ขอบคุณข้อมูลจากบทวิเคราะห์ SYNAPSE MARKET Insight by Asia Plus วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนักวิเคราะห์คุณ พระราดอน เตียรณปราโมทคุณพวัฒน์พัทราพงศ์ คุณสิริลักษณ์พันวงศ์ และคุณธนกฤษสัจจะมงคล บรรยายโดย Asia Plus Wealth Ranger ผมเผาสเตอร์ลิง จี บี พี พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ